นี่คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับชะตากรรมพระราชินีหกพระองค์ในพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแห่งอังกฤษ พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดแห่งอังกฤษเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์เทียวดอร์ลำดับที่สองต่อจากพระราชบิดาคือพระเจ้าเฮนรี่ที่เจ็ดพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดครองราชย์คศหนึ่งห้าศูนย์เก้าขณะพระชนมพรรษาสิบเจ็ดพรรษาทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงอิทธิพลและโดดเด่นคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ในคศหนึ่งห้าศูนย์สองพระองค์ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งอารากอนซึ่งเคยแต่งงานกับเจ้าชายอาเธอร์พระเชษฐาผู้ล่วงลับของเจ้าชายเฮนรี่มาก่อนหลังจากนั้นพระราชินีแคทเธอรีนก็ได้ประสูติพระราชโอรสและพระราชธิดารวมทั้งสิ้นหกพระองค์แต่ที่ทรงเจริญพระชันษาจนเติบใหญ่มีเพียงพระองค์เดียวคือเจ้าหญิงแมรี่นั่นทำให้เจ้าชายเฮนรี่ที่แปดทรงวิตกกังวลเรื่องการสืบราชบัลลังก์ของรัชทายาทกระทั่งคศหนึ่งห้าสองเจ็ดพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดได้ยื่นฎีกาถึงพระสันตะปาปาเรื่องการหย่ากับพระราชินีแคทเธอรีนโดยทรงให้เหตุผลว่าการอภิเษกสมรสของพระองค์เป็นโมฆะเพราะพระราชินีเป็นแม่ม่ายของเจ้าชายอาเธอร์และอ้างอิงจากพระคัมภีร์พันธสัญญากล่าวว่าถ้าชายใดเอาเมียของพี่ชายหรือน้องชายไปเป็นเมียของตนผู้นั้นต้องตายโดยไร้ทายาทบุคคลนั้นได้ทำเรื่องอันเป็นมลทินและสร้างความอัปยศต่อพี่หรือน้องของตนพระราชินีแคทเธอรีนยื่นอุทธรณ์ต่อพระสันตะปาปาว่าการอภิเษกสมรสของพระนางกับเจ้าชายอาเธอร์ในครั้งนั้นไม่สมบูรณ์และทรงเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามหลักศาสนาพระสันตะปาปาพยายามอย่างที่สุดแต่ก็ไม่สำเร็จผลที่จะยับยั้งพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดสุดท้ายพระองค์ก็ได้ลดฐานะพระราชินีแคทเธอรีนเป็นเพียงเจ้าหญิงแม่ม่ายแห่งเวลส์และสิ้นพระชนม์เมื่อคศหนึ่งห้าสามหกในช่วงระหว่างนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดได้ทรงอภิเษกสมรสกับแอนโบลีนซึ่งเคยเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแคทเธอรีนมาก่อนทั้งนี้เพื่อให้มีผลทางกฎหมายเจ้าชายเฮนรี่จึงใช้พระราชอำนาจให้รัฐสภาออกพระราชบัญญัติอำนาจสูงสุดทางกฎหมายพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้อำนาจกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขแห่งศาสนาจักรอังกฤษแทนพระสันตะปาปาแห่งกรุงโรมจึงทำให้พระเจ้าเฮนรี่สามารถหย่าพระราชินีแคทเธอรีนได้สำเร็จหลังจากนั้นพระราชินีแอนก็ได้ประสูติพระราชธิดาคือเจ้าหญิงเอลิซาเบธก็คือสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่หนึ่งนั่นเองไม่นานจากนั้นพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดทรงหมดความสนพระทัยในตัวพระราชินีแอนกระทั่งนางถูกจับตัวไปขังในข้อหาคบชู้และมั่วประเวณีกับพี่ชายของพระนางเองศาลตัดสินว่าพระราชินีแอนมีความผิดและถูกประหารชีวิตด้วยการตัดพระเศียรที่หอคอยแห่งลอนดอนหลังจากนั้นไม่นานพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดได้อภิเษกสมรสกับเจนซีมัว นางสนองพระโอษฐ์ในพระราชินีแคทเธอรีนและพระราชินีแอนเมื่อคศหนึ่งห้าสามหกและในปีถัดมาก็ได้ประสูติเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดผู้เป็นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดที่หกแห่งอังกฤษนั่นเองหลังจากประสูติพระโอรสได้สิบสองวันพระราชินีเจนก็ได้สวรรคตสถานการณ์การเมืองจากประเด็นความขัดแย้งด้านศาสนาทำให้เจ้าเฮนรี่ที่แปดต้องอภิเษกสมรสกับแอนแห่งคลีฟซึ่งเธอก็เป็นน้องสาวของวิลเลียมแห่งคลีฟขุนนางผู้ปกครองรัฐคลีฟในดินแดนเยอรมันโดยมีพระประสงค์ผูกมิตรด้วยเพราะรัฐคลีฟนับถือนิกายโปรเตสแตนต์และต่อต้านคริสตจักรที่โรมเช่นเดียวกับอังกฤษแอนแห่งคลีฟเดินทางมาถึงอังกฤษในคศหนึ่งห้ ห้าสี่สิบ และไม่นานจากนั้นก็ได้อภิเษกสมรสกับเจ้าเฮนรี่ที่ แปด แต่พระองค์ทรงผิดหวังกับพระราชินีองค์นี้มาก เพราะไม่เป็นดั่งที่ตั้งพระทัยไว้แต่แรก กลางปีนั้นเอง พระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด จึงหย่ากับพระราชินีแอน แอนแห่งคลิฟยังคงอาศัยอยู่ในอังกฤษต่อไป และได้รับเงินพระราชทานจำนวนมาก ซึ่งไม่กี่วันให้หลังจากการหย่าพระราชินีแอน พระเจ้าเฮนรี่จึงอภิเษกสมรสกับแคทเธอรีนโฮเวิร์ด ซึ่งเป็นพระราชินีในลำดับที่ ห้า พระราชินีแคทเธอรีนทรงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโทมัส คันเปเปอร์ ข้าราชบริพารของพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด พระนางถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานคบชู้ จึงถูกประหารชีวิตที่หอคอยแห่งลอนดอน พระราชินีพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด แห่งอังกฤษพระองค์สุดท้ายคือพระราชินีแคทเธอรีนพา โดยอภิเษกสมรสเมื่อคศหนึ่งห้าสี่หก พระราชินีแคทเธอรีนทรงเป็นผู้มีไหวพริบทำให้พระนางมีอิทธิพลและมีผลประโยชน์ต่อเจ้าเฮนรี่ที่ แปด ในช่วงปลายราชการ พระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด สวรรคตเมื่อคศหนึ่งห้าสี่เจ็ด พระราชินีแคทเธอรีนกลายเป็นแม่ม่าย แต่พระนางก็ได้แต่งงานใหม่กับลอร์ดซีมัวร์ ซึ่งเป็นนายทหารเรืออังกฤษ หลังจากนั้นแคทเธอรีนพาก็ได้คลอดลูกสาวของเธอกับสามี เหตุผลสำคัญที่ทำให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด มีพระราชินีมากถึง หก พระองค์ อาจสรุปเป็น สาม ประการได้ดังนี้ ประการแรกเป็นเรื่องความวิตกกังวลเรื่องรัชทายาท ประการที่สองเป็นเรื่องของการเมืองทั้งในราชสำนัก นอกราชสำนัก และการเมืองระหว่างประเทศ และประการที่สามเป็นเรื่องอุปนิสัยส่วนตัวของพระองค์ ทรงโปรดปรานสตรีอยู่ไม่น้อยตามแบบฉบับของชนชั้นสูง